ข่อยบ่ให้ดอก
ไอ้ให้สองหมื่น
อย่าไปยอมเด้ออย่าไปยอมเด้ออย่าไปยอมเด็ดขาดเลยเดี๋ยวเสียศักดิ์ศรีผู้หญิง
เฮ้ย แพนแพนแพน แพนแพนเขาไม่ได้ขอแพนแพนเงียบปาก โรตีของแม่ตากลมเขาใส่นม
โรตีของแม่ตากลมเขาใส่นมด้วยสิ
ใส่นมแล้วก็ใส่ไข่อร่อยกันใหญ่อีนี่
ใส่นมแล้วก็ใส่ไข่อร่อยใหญ่
เดี๋ยวนะ เว้าใส่ข่อยเป็นบ่
โอ้ยสีบ้าดิแพนผู้ใดสีเบาใส่แพน เจรัจวน แกะดับบ่
มันเป็นจังไดล่ะเอ่ยแกะดำน่ะ
ก็แกะดำที่มันตัวและและ นมน้อยนะ โรตีของแม่ตากลมก็ใส่นมด้วยแหละ โรตีของแม่ตากลมเขาใส่นมด้วยสิใส่นมแล้วก็ใส่ไข่อร่อยจังใหญ่เลยพี่เนี่ยโรตีของแม่ตากลมเขาใส่นมด้วยสิใส่นมแล้วก็ใส่ไข่
ใส่นมวาดเห็นข่าวเขาใส่นมแบบนี้กูอยากใส่ไข่
อุ้ยที่มันที่มัน เจ้าอยากเบิ่งบ่
ก็อยากเบิ่งจิล่ะ
บ่อยากบ่อยาก
เฮ็ดได้บ่
ได้แล้วว่าให้เราข่อยสองขวดเด้อ
เฮ็ดได้หรือบ่
ได้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเบิ่งแน่นอน
เอาแบบให้เห็นนมใหญ่ๆเลยนะ จัดไปจัดไปจัดไป โอ้ย บักเพี้ยวไปใส่วะ
เออไม่ใช่ละ
โอ้โหลักษณะหิวหลาย
หยุด
ไอ้ประเทศทำไมเดี๋ยวนี้เกะกะขวางทางนี่
เอา สาวสาวสามคนน่ะสิไปใส่เนาะ
คอยสิไปไสมันก็เรื่องของคอย
แม่น
อาทีมันถามว่าพวกเจ้าอ่ะจะได้เงินใส่บ่
จังไหนล่ะ
บ่ยากดอกให้อ้ายดูดนมเด้ดูดนมเด้
เว้าเสร็จจังไหนจังไรอีหลีเนาะอ้ายนี่
พวกโอแม่สิมาขอดูดนมนี่นะ
แม่นลูกก็ไม่ใส่ข่อยไม่ให้ดูดอก
ไอ้ให้สองหมื่น
อย่าไปยอมเด้ออย่าไปยอมเด้ออย่าไปยอมเด็ดขาดเลยเดี๋ยวเสียศักดิ์ศรีผู้หญิง
เฮ้ย แพนแพนแพน แพนแพนเขาไม่ได้ขอแพนดูดนมแพนแพนเงียบปาก เรื่องเงินบอกเขาไม่ได้ลั่นจวน เอาเอาเป็นว่า
ตกลง
เบิ่งอยู่หันล่ะ
เอาดูดทำไม
ไอ้ประกาศดิฮะ
กล้านะอ้ายกล้าอยู่แต่ว่าอ้ายอ่ะบ่มีเงินให้อ้ายอ่ะบ่มีเงินให้ แม่
บ่มีเงิน เจ้าตัวบังน้องข่อยนี่ไอ้ปานเทพไอ้ปานเทพไอ้
ไอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โห